ครับหลังจากเมื่อคืนนะครับได้ปล่อยตัวบอทเวอร์ชัน2.1 ไปนะครับ แล้วมีบางคนไม่บางคนนะทุกคนที่ใช้ตัวฟรีนะครับ user ฟรี เมื่อมันพักเสร็จแล้วมันมีบั๊กนะครับ อันนี้ผมแก้ไขให้เรียบร้อยนะครับ อ่ะลอง run กันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะ config เวลาพักเหลือ 1 นาทีนะ จะได้ไม่ต้องไม่นานนะครับ ผมจะ run เป็นตัวฟรีนะครับ ตรงนี้เดี๋ยวผมจะ time skip ไปเลยนะครับ อ่ะแล้วสำหรับบางคนนะครับที่ว่าเลื่อนลงไม่สุดนะครับ อันนี้ผมตั้งเลื่อน scroll wheel ลงมา 100 จุดนะครับ ถึง 3 ครั้ง ก่อนหน้านี้ผมตั้ง 50 25 แล้วก็ 10 นะครับ ทีนี้ผมตั้ง 100 เลย scroll wheel 100 คือ 100 เนี่ยยังไงมันก็ลงมาล่างสุดอยู่แล้ว แล้วก็ตั้งให้มัน loop ถึง 3 ครั้งนะครับ แล้วก็ delay เพิ่มระยะเวลาขึ้นไป ถ้าของใครยังเลื่อนลงมาไม่ถึงฮีโร่ตัวล่างสุดอีกนะครับ รบกวนถ่ายวิดีโอมาให้ผมดูหน่อยนะ เพราะว่าบางคน scroll wheel เหมือนว่า 1 จุดเนี่ยมันละเอียดนะครับ 1 จุดมันเลื่อนไปได้แค่ไม่กี่บรรทัดเท่านั้นนะครับ เพราะฉะนั้นลองตั้ง scroll wheel ในตัวตั้งค่าของเมาส์ใน Control Panel ดูก่อนก็ได้นะครับ แต่ผมเคยลองตั้งแล้วมันไม่เห็นผลนะครับ มันช่วยอะไรไม่ได้ มีฮีโร่10 ตัวนะครับทำงานได้ 1 ตัวพัก 9 ตัวนะครับ ก็เดี๋ยวจะ time skip ไปตอนเวลาพักมันจะใกล้หมดเลยนะครับ อ่ะ มาดูนะครับ 2 1 โอเคทำงานต่อได้นะครับ นี่นะครับถ้าเซิร์ฟเวอร์เกมมันเน่าๆนะ มันก็จะโหลดหน้าฮีโร่ช้าแบบนี้นะครับ ตัวบอทมันก็จะรอให้นะครับ รอ 10 วิ reset โอเคทำงานได้นะครับ ส่วนราคานะครับ มาครับสำหรับราคาบอทนะครับ ผมพิมพ์ไว้เว้นวรรคไว้อย่างสวยนะ ไม่ อะไรวะเนี่ย Facebook อ่ะเลเวล1เริ่มต้นนะครับ ก็อยู่ที่ 1 เดือนละ 199 บาทนะครับ เปิดได้ไม่เกิน 10 จอนะครับ หรือเกมไม่เกิน 10 จอนะ เกมหลุด login ให้อัตโนมัติ แก้สถานะ Server Overload Unknown Manual Idle ได้ทั้งหมดเลยนะครับ สถานะอะไรที่มันเด้งมา และอนาคตถ้ามันมีสถานะอะไรแปลกๆเด้งมาอีกก็แก้ให้อีกนะครับ อัปเดตให้อยู่เรื่อยๆนะครับ จบ map ไป map ต่อเองได้ ก็คือเลเวล1นี้นะครับ ก็คือ run หลายจอได้ไม่เกิน 10 จอนะครับ แล้วก็บอทปล่อยบอทมันทำงานไปของมันเองเลยครับ เราไม่ต้องไปยุ่งเลย คือบอทจะทำงานให้เราเองหมดทุกอย่างนะครับ และเลเวล1ตัว Unlimit นะครับก็ เดือนละ 399 นะครับ เปิดได้ไม่จำกัดจอนะครับ ส่วนฟังก์ชันอื่นๆ ก็เหมือนตัวบนเลยนะครับ เหมือนกันนะครับเลเวล1จะมี 3 ตัวนะครับ แบบออฟไลน์เดือนละ 499 บาท ฟังก์ชันเหมือนกันนะครับ เปิดได้ไม่จำกัดจอเกมหลุดล็อกอินให้อัตโนมัติ แก้สถานะจบ map แต่ตัวออฟไลน์นะครับ ตัวออฟไลน์โค้ดโปรแกรมจะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อรันในเครื่องของคุณโดยตรงนะครับ ไม่เชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์ เพื่อตรวจสอบในการล็อกอินตรวจสอบคีย์อะไรพวกนี้นะครับ และไม่ต้องสมัครผ่านตัวเว็บไซต์นะครับ คือ ตัวอื่นต้องสมัครผ่านตัวเว็บไซต์เนาะเพื่อเอาคีย์มาใส่ในโปรแกรมนะครับ เอาคีย์มาใส่ในไฟล์ config เนาะ ก็คือตัวออฟไลน์นี่คือจะออฟไลน์ 100%เลยครับ บอทจะไม่จำเป็นต้องต่อเน็ต ไม่มีการรับส่งข้อมูลใด ๆ มาทั้งสิ้นนะครับ และลูกค้าสามารถใช้ firewall นะครับบล็อกตัวบอทได้เลยนะครับ บอทก็จะทำงานได้ปกติเนาะแต่ถามว่าทำไมต้องใช้เป็น 499 เลยทำไมราคามันถึงแพงออฟไลน์นี่คือผมต้องเขียน บอทมาเพื่อใช้กับเครื่องนั้นๆ โดยตรงเลยนะครับ เขียนบอทมาใช้กับเครื่องลูกค้าโดยตรง แล้วก็เขียนโปรแกรมเพิ่มในการวันหมดอายุนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วตัวนี้ก็คือ จะถูกสร้างขึ้นมาเพื่อใช้กับลูกค้าต่อหนึ่งท่านเท่านั้นนะครับ ผมต้องมาเขียน ต่อหนึ่งท่าน เขียนโค้ดต่อหนึ่งท่านนะครับเลเวล2นะครับ 299 นะครับ เปิดได้ไม่เกิน 10 จอ เกมหลุดล็อกอินให้อัตโนมัติก็คือเหมือนเลเวล1หมดเลย มีเพิ่มขึ้นมาก็คือมี log มีบันทึก เวลาจบ map เวลาเกมหลุด เวลาขึ้นสถานะอะไรต่างๆนะครับ จะมี log มี Data log ขึ้นมาเลย แล้วเราก็สามารถมาดูได้ว่าโอเควันนี้ ไอ้บอทจอที่1เนี่ยจบ map ไปทั้งหมดกี่ map บอทจอที่ 2 จบ map ไปกี่ map จอบอทจอไหนขึ้นสถานะอะไรมาบ้างในแต่ละวันนะครับ เพื่อที่เราจะได้มาวางแผนในการจูนตั้งค่าตัวฮีโร่อะไรต่างๆฮีโร่กี่ตัวไปทำงาน คือเรา มาวางแผนได้ในอนาคตว่าเราจะทำยังไงให้ บอทมันทำงานได้เหรียญสูงสุดนะครับเลเวล2 Unlimit ก็เหมือนกันครับ ก็ไม่จำกัดจอแล้วก็มีฟังก์ชัน log ฟังก์ชันบันทึกให้นะครับ เลเวล3เดือนละ 599 เปิดได้ไม่จำกัดจอเกมหลุดล็อกอินให้อัตโนมัติ เหมือนกันนะครับ มี log ให้และมีเพิ่มขึ้นเข้ามาก็คือแจ้งเตือนผ่านไลน์เวลาเกมหลุดหรือเวลาขึ้นสถานะต่างๆ หรือตอนจบ map ก็คือมันเกิดอีเวนต์อะไรต่างๆขึ้นมาในเกมเนี่ย ก็จะมีสถานะ ก็จะมีแจ้งเตือนผ่านไลน์ไปให้คุณลูกค้านะครับ ก็คือเลเวล2กับเลเวล3ตอนนี้นะครับ ถ้าใครจะใช้นะครับ รอผมเขียนโปรแกรมเข้าไปอัปเดตนิดหน่อยเนาะก็ไม่เกินวัน 2 วันนี้แหละครับ โอเค แล้วก็บอททุกตัวนะครับจำเป็นต้องอัปเดตเวอร์ชันล่าสุดเสมอนะครับ เพราะว่าตัวเกมมีการอัปเดตอยู่ตลอดนะครับ เพื่อที่จะไม่ให้เกิดบั๊กและปัญหาในการใช้งานนะครับ ถ้า ผมเขียนบอทตัวใหม่มานะครับ แล้วลูกค้ายังไม่ได้อัปเดต เดี๋ยวตัวบอทมันจะแจ้งเตือนนะครับว่า ให้อัปเดตโปรแกรมนะครับ ให้อัปเดตบอท แล้วก็ใครสนใจที่จะใช้หลายจอนะครับ ลองกรุณานะครับ ใช้ตัว user free ดูก่อนนะครับ ว่ามันมีบั๊กไหมเผื่อบางคน ไปรันแล้วมันไม่ได้จริงๆเนี่ยจะได้ไม่ต้องมาเสียเงินกันนะครับ แล้วก็ ตั้งค่าหน้าจอนะครับ ตั้งค่าหน้าจอเดี๋ยวผมจะ ขึ้นไว้ให้มุมบน ขวามือนี้นะครับ การตั้งค่าหน้าจอนะ แล้วก็ตัวบอทตัวนี้นะครับ ออกบอทกด escape นะครับ ไม่ใช่ปุ่ม end แล้วนะครับ escape esc นะครับ escape เพื่อปิดบอทนะครับ สำหรับอัปเดตเบื้องต้นมีเท่านี้นะครับ ใครที่สนใจบอทนะครับ ลอง test ตัว user free ดูก่อนนะครับ ถ้ามันรันได้ปกติ ก็ inbox มาหาผมนะครับ เพื่อติดต่อขอลงทะเบียนแล้วก็ จ่ายเงินกันนะครับ แล้วก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับทุกคนที่สนับสนุนนะครับ ส่วนวิธีการเซตบอทหลายจอนะครับ ดูคลิปก่อนหน้านี้นะครับ ที่มุมบนขวามือฟริงโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ